ตั๋วซื้อรองเท้านะครับฝากกันมาซื้อเลยนะครับ
ถึงแล้ว Sky Walk แล้วก็ได้ของที่ระลึกเป็นรองเท้าเดินกระจกคนละคู่
ตั๋วค่า 20 บาท นะครับ ซื้อรองเท้าค่า
คู่ละ30 บาท
30 บาทต่อคนนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปเดิน Sky Walk กันนะครับ
ก็บวกลบคูณหารมาตามนั้นก็คือเอาตรงเรื่องคิวตั้ง50คนก็บ่ไหวเลยครับมันแดดร้อนเป็นตัวแทนนะครับเด้อเป็นตัวแทน
นักท่องเที่ยวเยอะมากรถติดเป็นกิโล ว้า
นะครับที่โทรศัพท์ก็
ใบละ 120
มันยังสแกน QR code ของเทศนาได้ก็บ่ต้อง ซื้อไม่ต้องเขียนชื่อมันยาก
เข้าคนละครึ่งด้วยเหรอ
นะครับไม่ต้องเขียนชื่อมันยากนะครับ
ครับ แล้วขึ้นไปข้างบนแล้วผมจะมีที่ยืนไหมเนี่ย Sky Walk
ซื้อตั๋วแล้ว
ขอขึ้นเบอร์ 1นะครับ3 คน
ติดต่อติดตาม
ไป
ก็ ติดไว้
ถึงแล้ว แม่ก็เดี๋ยวหนูกับแม่เข้าไปเดินก่อนเสร็จแล้วออกมาก็มาเปลี่ยนพ่อเราใช้มาตรการประหยัด <laughs> นะโชว์รองเท้าสิของที่ระลึกจาก Skywalk City 30 บาทนะครับมานะครับอุดหนุนกันนะครับช่วยกันส่งเสริมนะครับแหล่งท่องเที่ยวของ บ้านเรานะครับ ช่วยกันอุดหนุนกันนะครับถ้าเราไม่ช่วยกันอุดหนุนไม่ช่วยกันส่งเสริมนะครับ มันก็ไม่มี บริการดีๆมันก็ไม่มีสถานที่จอดรถดีๆนะครับมันก็ไม่มีเนี่ยครับเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องอยู่ต้องกินนะครับต้องช่วยเหลือกันทุกอย่างเลยนะครับผม ครับ มาเที่ยวครับปีละครั้งก็ยังดี นะอุดหนุนกันครับคนไทย นะครับแหล่งท่องเที่ยวจะได้ เย้ย สกายวอล์ก องค์พระใหญ่ เที่ยวทั่วไทยกับลุงพาเที่ยววันนี้มาที่นะครับ Sky Walk เชียงคาน นะครับผม จังหวัดเลยข้างหน้านะครับก็มี prop สวยๆให้ถ่ายรูปสวยงาม ที่ทางเข้านะครับจุดเช็คอิน นี่ครับองค์พระใหญ่สวยงามมาก วันนี้ท้องฟ้าเป็นใจตอนนี้คิว เอียดมากเลยครับยังไม่ถึงคิวไหนดูบัตรคิวเท่าไหร่นะ
บัตรคิวเรานะ
ต้องใช้บัตรคิวนะครับใช้บัตรคิวในการเข้าเดินสกายวอล์กนะครับ
บัตรคิวเราเป็นรอบแล้วแต่ละสีมีประมาณ7รอบเราอยู่สีสุดท้ายรอบที่10แต่รอบละประมาณชั่วโมงหนึ่ง ในการ ย่ำอยู่บนสกายวอล์ก
ไป หาเดินถ่ายรูปเล่นกันไป
พี่ปอมาถ่ายตรงนี้
โอ้ยจะสิลม <laughs> ใจเย็นคือน้ำรถไก่นิดหน้านะครับ
ใจเย็นๆเด้อค่ะอย่าใจฮ้อนเด้อค่ะมื้อนี้นะคะทีมงานพระใหญ่นี้นะคะโดยชุมชนแล้วก็ดูแลโดยอบตอีกเทื่อนึง ก็อีบริการให้พี่น้องนะ
แนว Sky Walk
จุดที่หนึ่งนะครับ ขยับเข้าไปเลย
นะครับเจอกันนะครับ ครับผม เป็นเราด้วยกัน วอล์กเชียงคาน ฝั่งนี้นะครับเป็นแม่น้ำหัว นี่ครับจุดแรกนะครับจุดแรก นะครับ360 องศา
พระคู่บ้านคู่เมืองของวัดจอมมณีบ้าน